สวัสดีบ้า
โอเค สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับพวกเราสีเขียวน้อยแรงฤทธิ์นะ เอ๊ะ เดี๋ยว part ที่อะไรนะ 4
Yeah
ที่สี่แล้วครับผมดู
สี่
part ที่ 4แล้วนะใน
ทางขวาครับ
Ultra Hardcore นะคะ
สี่
พวกเราก็ยังอยู่ดีมีสุขนะคะ
เริ่มสี่
อยู่ในนรก
โอ้ยเอ้ยเอา
เดี๋ยว เขาเกิดประตูเราไหมไม่นะไม่ใช่ไหม
อะไรนะ
เข้าตัวทีเผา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 
โอเคไม่ เขาไม่ได้
เหมือนกันอะ
หรือเราควรจะไปหายาไหมครับ
ตรงไหนอะ
เอ้ยเขาอยู่ประตูเราเขาอยู่ประตูเราอ้าว
โอ้
เอ้ยไม่เผาไปได้
มาแล้ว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 มันมาแล้วมาแล้ว
บวกไหวไหมบวกเลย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 
ไหน
เฮ้ยมันหลายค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 นพี่ตายแน่ตายแล้ว
อยู่คนเดียวเหรอ
หายที่หายแม็ก
อ๋อ
อ้าอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
โอเคสวัสดีพ่อ
ยมันลุมอ่ะ
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมโอ้โห
โอเคพี่ออกแล้วนะ
หลายคนมากอะ
อ้า อย่าทำได้โอ้โหโหโหตายเลยอ่ะ
อ้าวเอาแล้ว เอาแล้ว
ว้า โหมาจากไหนก็ไม่รู้
โค้ดเรายังไงพี่
เอาไงอะ ลอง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 
โอ้ย
ไปเหรอ
โหมีก็ตายอ่ะตายแบบ
สวยหนึ่ง
ตาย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 
ไง
อ้าวคุณครูตกจากที่สูงตาย
โอเค
หนี
ครูเกมเมอร์
<laughs> หนีเจ้าหัว
ตายกี่คนตายกี่คน
โอ้ หลบอยู่ใช่ไหมหลบอยู่แล้วเขาตามปะแบบว่า
ตบ แต่ไม่น่าตาม
ต้อง
ไงดีวะ
รกรก
โอเคมาเจอกันก่อนไหม
เอาไงทางไหนอะ
จำประตูได้ไหม
โอ้โหประตูอ่ะเสียงตีบว่ะ
ประตูฮะ
แถมไม่ได้เมื่อกี้
โอ้มีศพ
นั่นมีคนอยู่
แย่จัง
เฮ้ยชื่อคนชื่อคนชื่อคน
คนที่คนแม็กไม่ใช่แม็กว่า
สีอะไรวะสีอะไรวะ
หรอชื่อผมปะ
ไม่เห็นวะ
เมจ๋าปะเราไปห้องกลางกันดีกว่าปะ
เห็นศพแดแม็กต้องมาถึงตรงประตูแม็ก แม็กมาตรงประตู
ฮะ
ประตูละ
ได้แม็ก
โอเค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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูของก่อนไหมรีบรีบรีบโดของที่ enchant ก่อน
มีการตีกันเกิดขึ้นเหรอครับ
ไอ้เลวเว้ย
สวัสดีพี่
ไอ้ครูแม่งเมื่อกี้พี่เห็นครูแม่งโผล่มาละ
สีม่วงนี่ใครออกคนหนึ่งอะ
อะไร อะไรเหรอเกมปุรี
สีม่วงมีคนออกไปหนึ่งคนนะ
อะไรเหรอ
คุณคร
โดนหลู่อยแล้วครับ
ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เราเห็นนะแต่เราตอนแรกจะเข้าไปตีแล้วแม่งมาสามไอ้ห่าลุมเราคนเดียวไอ้พวกใจร้าย
บอกแล้วเรา
ไอ้พวกใจร้าย
มีการวางแผนเว้ย
วางแผนเดี๋ยววางแผนอะไรคุณตกจากที่สูงตายคุณครูเราเห็นนะ วางแผนแต่คุณตกจากที่สูงตายคืออะไรไม่มีใครฆ่าด้วยตกจากที่สูงตายค่ะ
ใครเก็บพี่เมย์นะใครเก็บพี่เมย์นะ
มีคนฆ่าแม่
เฮ้ยเดี๋ยว
สตีฟคุง
มีคนตีมีคนตี
ดีมิก
หนึ่งคนหายไปเปล่าวะหนึ่งคน
KLPP เลือดลด KLPP ตายครับเกิดอะไรขึ้นครับ
หายไปหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวเขา
เมื่อกี้ตอนหน้าต่อตาเลยครับ KL ทีมฟ้าเข้ามาใน Nether ครับตอนนี้น่าจะเป็นปาร์ตี้สามสีแล้วครับ
โอ้โห
เป็นอะไรที่ดุดันมาก
สวยงามครับ ทีม
แล้ว
การฆ่า
เมื่อกี้พี่ไปดูสีแดง
เกมนี้ได้ดีใจแล้ว
ดักอยู่หน้าประตูใครด้วยล่ะมีไฟด้วย
ตอนนี้สามสีครับพี่กิฟต์มีสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอยู่ใน Nether ครับเดี๋ยวดูครับปาร์ตี้หลาก
ครับ
ไม่ฮะสี
สีครับ
สีเขียวสี
ชมพูก็หนีออก
ใช่
ฟ้ากำลัง
มาแล้วครับสีชมพู
ไล่กัน
ทำไมไอซีซั่นนี้มันเป็นอะไรกับ
หนีออกมาแล้วก็ทุบประตูไปแล้วฮะ
Nether นักหนาแล้วเนี่ย
ก็มันเป็นใน Nether ไง
อ๋อใช่
ส่วนสีชมพูนี่
โอ้ โหไม่ง่ายกันแสบมากเลย
อันนี้สีเขียวหนี
ออกมาแล้วนะครับ
เฮ้ยสีเขียวกลับไปได้แล้ว
ออกจาก Nether ครับ
สีชมพูออกมาจาก Nether แล้วครับ
สีเขียวก็ไปได้แล้วครับ
ใช่เมื่อกี้สีเขียวกลับ
ผมออกมาแล้วก็หนี
คือมัน
ไปแล้วเนี่ย
นะ
ใช่สี
อ๋อ
ก็เลยเข้าออก Nether ซะ
ไม่ได้
เฮ้ยกดไปดูยังไงนะ
กดสองพี่กดสอง
โอเค
นี้สีเขียวเข้ามาจาก
ก็
Nether ครบหมดแล้วครับ
ตอนนี้สีเขียวออกมาแล้วสีเขียวออกมาแล้ว
ผมตาย
สีเขียวออกมาได้เนื่องจากว่าประตู Nether ครับมันจะ ลิงก์กับประตูที่อยู่ในโลกปกติครับที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเอง
ไม่มันจะมาแบบมันไม่ได้อยู่ใกล้สุด
แล้วพอดีประตูตรงนี้ครับมันอยู่ใกล้ที่สุดแล้วตอนนี้เขาทำลายประตูนี้ทิ้งเพื่อไม่ให้ทีมอื่นออกมานั่นเองครับช่างเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้าง
มีคำถามครับ
ฉลาด
ของสีนู่นก็
พี่เมย์โดนใครเชื่อนะครับจำไม่ได้
โดนตีตาย
ชมพูก็ทุบออกไปแล้วฮะสีชมพูก็ทุบ
พี่โห
สติ
ออกไปแล้ว
ยังเอออยู่เลยอ่ะ
<laughs>
มาอย่างงงอ่ะกระโดดมาแบบโอ้โห
ก็อยากจะร้องไห้เมย์นี่คือแบบทุกคน enchant หมดละเมย์ถาม enchant ยังไง enchant ไม่เป็น โอ้
โอเคตอนนี้ทีมสีฟ้าครับล่องเรือกันมาแล้วครับสามนายครับตอนนี้ทีมสีฟ้า
ล่องเรือเหรอฮะ
จำได้ว่าโดนเชือดคนหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่โดนทีมเขียวโดนท้าเชือดอ๋อ
เอานะคะเรามาพากย์สดกันดีกว่านะคะก็หลังจากที่ Gibpuri ได้เสียชีวิตไปแล้วนะแหมเราไม่อยู่ถึงรอดอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายว่ะเซ็งเลยดูสีแดงนี่ยังแบบเต็มปริ่มนะแต่ละคนสีทีมที่ยังมีเหลือสมาชิกครบทุกคนอยู่ก็มีสีแดงนะคะสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีฟ้านั่นเองเนาะส่วนทีมที่หลอมแหลมก็คือสีม่วงนะคะซึ่งมาบวกกับสีชมพูบังอาจมากนะเอ้สีชมพูดิสีชมพูมาบวกกับสีเขียวนะคะบังอาจมากเขาก็เลยเหลือสมาชิกอยู่เท่ากันนี่คือแบบว่าดาบสองคมไงมาบวกเขาฝ่ายตัวเองก็เลยตายเหมือนกันนะคะแหมเฮ้ยสีฟ้ามีการเลื่อนรถ เมื่อกี้สีฟ้าสีเหลืองเลือดลดทั้งคู่เอายังไงยังไง เจ้าไปเลยยังไม่ได้กินแอปเปิลทองเลยอ่ะโอ้โหตายซะแล้วอ่ะเซ็งเลยนะคะเอาล่ะเราไปดูสมาชิกของเรากันดีกว่านะคะ นี่กลับลงเหมืองมาแล้วค่ะลงรูมาอย่างแบบ นิ่มนวลนะคะ อ๋อเอาดินขุดอบอุดเอาไว้นะคะแล้วก็เนียนแล้วก็ลงรูกันนะเป็น ลงมาเหมือนเป็นตัวหนอนตัวตุ่นนะที่ลงมาทีละ2บล็อกมันจะได้เลือดไม่ลดนั่นเองค่ะ อ๋อเข้าใจคิดเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เจอเหล็กแล้วค่ะแต่ หลังจากผู้นำทีมนะสมาชิกเสียชีวิตไปนะคะก็ทำให้เขาก็ต้อง ตรงนี้มีเลวีนด้วยอันตรายจังเลยอะ ต้องอยู่รอดไปให้ได้นะ อันตรายมากนะคะ เอาล่ะดูดิเขาจะไปยังไงต่อไป เดี๋ยวเราจะติดตามโอ้โหบวกบวกบวก รู้สึกว่าแผนไปนรกจะไม่ค่อย work เท่าไหร่โอ้โหมอนเยอะเลยมอนเยอะด้วยเอาไงดี ยังไงคะ ก็แผนไปนรกรู้สึกว่ามันเป็นดาบสองคมนะถึงแม้จะได้เวลเยอะแต่เรายังไม่ทันจะได้เอาเวลไปใช้แล้วก็ตายซะแล้วมันก็เศร้าเหมือนกันนะเนี่ย ฮ่า อ้าว อ๋อสีม่วงหลุดนะคะ เอาล่ะเราไปดูสีม่วงอุ้ยแต่เราจะไปตรงท่าจากฉากนี้ไม่ได้ เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากเฮ้ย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 ยังไง น่ากลัวมากเลยอ่ะกิ๊บอยากจะบอกใจจะขาดแบบ อันตรายมากนะคะ โอ้โห ไม่เป็นไรอย่างน้อยกิ๊บก็ถือว่ากิ๊บสู้ดีที่สุดแล้วแต่เพราะว่าเป็นผู้หญิงอ่อนแอถูกผู้ชายลุม3คนนี่ก็ไม่ไหวจริงๆเกลตัน อ้าว สองคนนี้นี่เขาเข้าทีมเวิร์กกันมากเลยค่ะเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง โอเคเขาเห็นนะคะกิ๊บก็ลุ้นไปด้วยแต่กิ๊บปิดไมค์อยู่นะทุกอย่างก็ เงียบไม่มีใครได้ยินที่กิ๊บพูดแต่กิ๊บจะพูดให้คุณผู้ชมได้ยินกันละกันแล้วจะติดตามสีเขียวเราไปดูทีมสีอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ ตอนนี้คุณทูอยู่ตรงแถว bedrock นะคะกำลัง ไม่บวกกับใครแล้วไม่ให้ใครบวกนะตั้ง แบบดูแลกันเองอย่างดีนะคะอันนี้คือ ประตูนรกคือเขาทำไม่เขาไม่เข้าไปแต่เขาก็ไม่ให้ใครออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะเขินเบิร์นใครถูก warp มานี่ออกมาตรงประตูปุ๊บก็จะตายทันทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เข้าใจวางแผนกันนะคะเนี่ย โอเคโอ้โหด้านล่างนี่ก็ นะโกรู้สึกทีมแดงจะนิ่งๆเนาะเราไปดูทีมอื่นกันบ้างดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนั่นก็ทีมแดงเนาะ อ๋อนั่นซอมบี้โอเค เอาล่ะไปดูทีมอื่นกันดีกว่าค่ะโอเคตอนนี้โซล่ากำลังทำอะไรอยู่วะโซล่าเฮ้ยทีมสีน้ำเงินนะคะปักหลักอยู่ด้านบนนะคะก็รู้สึกว่าสมาชิกทุกคนก็ยังครบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะโซล่าได้เลือดเต็มสุดเลยโซล่าจะกู้ชื่อเสียงเอ๊ะ ชื่อเสียงคราวที่แล้วก็ไม่ทำชื่อเสียงนี่หว่าเอาเถอะนะ เอาล่ะตอนนี้กำลังสีฟ้านะคะก็มี enchant กันแล้วเกือบครบทุกคนนะคะก็มีโซล่านะคะกับ ใครก็ไม่รู้นะคะกำลังยืนยังไม่ได้ enchant ไม่มีโซล่าคนเดียวด้วยที่ยังไม่ได้เล่น enchant เลยโซล่า enchant บ้างเหอะ โซล่าไม่ enchant เหรอ พิมพ์บอกว่าถามไม่ได้ เขาไม่ทันได้ยินแล้วเราก็สงสัยเขานะเอาละโซล่ามันจะอ่านไหมเนี่ยคิดว่าโซล่าไม่อ่านแน่เลย โซล่าแม่งแถวนี้มันก็แถวอยู่แถว swamp เนาะเขต swamp แอปเปิลไม่เก็บเหรอแอปเปิลอยู่นี่ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้นะคะคนที่เราคาดหวังจากทีมของ AjaA นะแก๊ง AjaA ก็จะมีคนที่ยังเหลือรอดอยู่ก็มีโซรานะคะมีกิบเล็กไอกอนกิบเล็กด้วยใช่ปะ เห็นนะเอาใช่กิบเล็กนะอยู่ทีมสีแดงนะคะของคุณทูแล้วก็มีโซล่าอยู่ทีมสีน้ำเงินนะคะแล้วก็กอนอยู่ทีมสีฟ้าลันเปียวก็อยู่ทีมสีฟ้าค่ะแล้วก็และนิวคุงอยู่ทีมสีเหลืองนั่นเองนะตอนนี้ Gibpuri จากทีมสีเขียวก็ตายไปแล้วจากคุณครูจากทีมสีม่วงก็ตายไปแล้วนะคะรู้สึกทุเรศมากตายก่อนคุณครูอะแต่ไม่เป็นไรเราไม่ถือว่าเราเล่นกาหรอกเพราะว่าเราโดนลุมไงใช่ไหม โหดร้ายอะ โอเคค่ะก็ ตอนนี้นะคะ เรามาอุ้ยทีมสีเหลือง ทีมสีเหลืองคิดว่าไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะ เพราะดูจากเรื่องของสมาชิกนะคะนิวคุงเลื่อนลดเหลือเลื่อนลดไป4หลอดแล้วก็ นิวคุงเลื่อนลดอีก1หลอดแล้วอะ เกิดอะไรขึ้นวะโดน monster ตีแน่เลยค่ะแล้วก็ดีเจอะไรอะ เลื่อนลดเหลือหนึ่งหลอดครึ่งนะคะโอ้อันตรายมากๆเลยแต่ทีมที่ตัวเต็งอยู่ตอนนี้นะคะก็คงจะเป็นไม่พ้นนะคะทีมสีแดงนะคะแหมคุณทูนี่สีแดงตลอดจำได้รอบแรกได้กิฟแข่ง ultra hardcore ก็อยู่ทีมกับคุณครูเอ้ยคุณทรูนะคะแล้วเลือดแบบคือคุณทูเขาดูแลสมาชิกในทีมแบบ สุดๆเลยนะอันดับหนึ่งก็ต้องสีแดงแน่นอนนะอันดับสองก็คงจะเป็นสีน้ำเงินอันดับสามสีฟ้านะคะส่วนสีเหลืองก็อันดับสี่มานะส่วนสีเขียว สรุปคือสีม่วงเนี่ยเหลือแค่คนเดียวเหรอ แล้วคนอื่นหลุดไปแล้วคือไม่เข้ามาแล้วไม่อะไรแล้วยังไง โอเคก็ตอนนี้สีม่วงที่มาบวกนะคะก็ลังท้ายนะคะแล้วก็ตามมาด้วยสีเขียวสีเขียวนี่ก็ยอดฝีมือนะสองคนนี้เขา tag team เขาร่วมเป็นคู่หูกันได้ดีนะคะโอเคเราจะพากไปจนกว่าจะจบ part นี้นะคะแล้วเราจะถ่าย part สุดท้ายนะเอาแบบ ให้เห็นชัดๆอะเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นกันต่อไปนะคะ ตัวละแม่งเริ่ม enchant หน่อย ดีเราไปดูทีมอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะปุ๊บ แลนเปียวหุ้ยทีมนี้ก็อยู่ข้างบนเหรอเป็นทีมล่องเรือกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทีมนี้อยู่ห่างจากจุดเดิมจุดสีน้ำเงินมากแค่ไหนอะ เอ้ย สีฟ้ากับสีน้ำเงินรู้สึกจะอยู่ไม่ไกลกันมากค่ะ สีฟ้าทำไมเขาต้องมาล่องเรือด้วยวะทำไมไม่ enchant ล่ะเนี่ยฮะ มันเป็นกลางอ๋อ โอ้โหแต่สีฟ้านี่ เขามีดาบแรงนะคะดาบแรงดูถูกเขาไม่ได้เลย ทำไมเขาเหมือนเป็นโจรสลัดอะ ดูดิโจรสลัดมากๆเลยอะ โอ้โหโอ้โห นั่งเรือว่ายน้ำเอา เป็นโจรสลัดเปียกนะคะสลัดเปียก สลัดเปียกสลัดแฉะ ตอนนี้กำลังอพยพกันใหญ่แล้วค่ะ โอ้โห สู้ๆนะสีฟ้าแลนเปียวก่อนแกอยู่สีฟ้า แล้วกิฟเล็กอยู่สีแดงเราจะเชียร์ใครดีแม่คือตอนนี้กิฟไม่สามารถเชียร์ใครได้เว้ยเพราะว่า แต่ละคนนี่คือแบบแก๊งอาจารย์แต่ละคนกระจายกันอยู่นะเราฝากฝังเอาไว้อะไม่รู้ว่าคนไหนตัวแทนจากแก๊งไหนนะคะจะได้แชมป์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเอาละเราไปดูนิวคุงกันบ้างดีกว่านะว่านิวคุงตอนนี้ทำอะไรอยู่ อ๋อตอนนี้อยู่แถวๆ biome swamp เหมือนกันค่ะ โอเคอยู่แถวๆเดียวกันนะคะนิวคุงกำลังวิ่ง ย่างตามขุมมา คนไหนที่เลือดน้อยที่สุด โอเคน่าจะเป็น คนที่นำชื่อนำหน้าว่าดีเจนะคะ ว่าแต่ดีเจอยู่ไหนอะ ป๊าป๊าสู้สู้ ป๊าป๊าสู้ๆนะคะ นิวคุงสู้ๆ เฮ้ย โอเคมันเป็นการไปดูลาดราวนิวคุงเร็วๆหน่อยนิวคุง เอาล่ะเราไปดูกันหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ย้ำอีกครั้งนะสำหรับน้องที่ดูอยู่นะคะคือกิฟเสียชีวิตแล้วเนื่องจากโดนสีม่วงยกพวกมาลุมตุ๋ยข่มขืนจนขาดใจตายนะคะ ก็เลยแบบนั่งภาคสถานการณ์ให้ดูนะคะก็เราจะไม่พากล่วงหน้านะคะถึงวันที่ที่ ตัดหมด part นะคะเราก็จะหยุดอัดนะคะแล้วก็อาจจะอัดต่อนะคะแล้วก็ทำสถานการณ์การพากสดนะคะเพราะว่ากิฟก็อยากจะให้เห็นว่ากิฟพูดอะไรถึงใครบ้างอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเขาก็อยากจะให้แบบ เราก็อยากจะให้น้องๆที่ติดตามช่องกิฟอยู่ไงถึงแม้กิฟจะตายแล้วแต่ก็ยังได้เห็นสถานการณ์ของคนอื่นๆแล้วก็ได้เห็นความคิดของกิฟอยู่นั่นเองนะคะนิวคุงตีกันตายน่าสงสาร รู้สึกทีมนี้จะไม่เจออะไรเลยนะจะว่าไปนิวคุงไม่ได้ enchant เหรอเนี่ยทำไมป๊าป๊าไม่ enchant ล่ะ ไม่ป๊าป๊าไม่ enchant อยู่คนเดียวเราดูแลป๊าป๊าดีๆหน่อยสิ เอาล่ะเราไปดูทีมอื่นกันต่อดีกว่าเนาะสีม่วงสีเขียวเราไปดูสีเขียวของตัวเองก่อนดีกว่านะคะเรานี่ไม่ค่อยกลับฐานของตัวเองเลย ปึ๊บทึบ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคโอ้โหอะไรเนี่ย ทีมนี้เป็นทีมตัวตุ่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อได้สมุด enchant ใหม่แล้วเหรอเนี่ย สุกโค้ยไปเลย โอ้โหเสียง monster โอ้โหไปดูทีมตัวเองก่อนนะคะ เอาล่ะตอนนี้เราก็อย่างน้อยนะคะถึงแม้เราจะตายแล้วแต่ว่าเราก็ยังเชียร์ทีมสีเขียวอยู่นะเพราะทีมสีเขียวชนะก็เหมือนเราชนะไปด้วยใช่ไหมล่ะ ถึงแม้เราจะ ตายไปแล้วก็เถอะนะโอเคอยู่ไหนวะ นี่ไงอยู่นี่ ขยันขันแข็งมากอะสองคนนี้เขา tag team กันได้น่ารักมากเฮ้ย อย่า เลยจะบอกแล้วค่ะแต่บอกไม่ได้เฮ้ยเพชรเพชรเพชรอยู่นี่ ใกล้เจอแล้วใกล้เจอแล้วใกล้เจอแล้วทำไงจะเจอไหมจะเจอไหม ขวาหน่อยขวาหน่อย หน้าแดงแล้วค่ะ ขวาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย โอ้ยเจอเพชรด้วยไหม แต่ว่าเห็นไหมเห็น border ไหมเห็น border แล้วใช่ไหม เห็น border แล้วใช่ไหมระวังระวัง ระวัง มันมาแล้วเฮ้ยมันขยับมาใกล้เรื่อยๆแล้ว Border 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 มาแล้วเดี๋ยวมันใกล้แล้วค่ะมันใกล้เกินไปแล้วอย่ามัวแต่ขุดได้ไหม รีบกลับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เร็วๆทำไมเขาไม่เห็นหรอเขาไม่เห็นหรอ ฮัลโหล หรือเขายัง ประมาทเขายังชะล่าใจอยู่ เอ้ามาโจบอกไม่ได้พี่กิฟ พี่ไม่ได้บอกแล้วพี่พิมพ์ด้วยความลุ้นค่ะเจ้าตัวก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่า border อยู่ตรงหน้าคือไม่เห็นก็ตาถั่วแล้วแบบนี้นะคะโอ้ย เอ้า พิมพ์บอกก่อน เอ้าจบ part พอดีนะคะก็เอาไปต่อกันใหม่ part หน้านะ part หน้าก็จะมาพากย์สดเหมือนเดิมนะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้2คนที่เหลือด้วยนะคะ